คืนนั้น ฉันหลงทางในป่าลึก มันมืดสนิทจนมองอะไรไม่เห็น เสียงลมพัดหวีดหวิวเหมือนเสียงกระซิบ ฉันเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ฉันเห็นมัน ดวงตาสีแดงก่ำสองดวง จ้องมองมาที่ฉันจากความมืดมิด มันวาวับเหมือนเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้ ฉันแข็งทื่อ ขยับตัวไม่ได้ ทำได้แค่จ้องตอบกลับด้วยความหวาดกลัว ใครน่ะ ฉันตะโกนออกไป เสียงสั่นเครือ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ นอกจากเสียงลมที่พัดแรงขึ้น ดวงตาสีแดงคู่นั้น ค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ฉันเริ่มเห็นรูปร่างรางๆ มันใหญ่โต ขนปุกปุย อย่าเข้ามานะ ฉันขู่ แต่ในใจแทบขาดรอนๆ ทันใดนั้น ดวงตาสีแดงก็หายไป พร้อมกับเสียงเห่าครางเบาๆ ฉันรีบวิ่งหนีสุดชีวิต ไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย จนกระทั่งรุ่งเช้า เมื่อแสงแรกสาดส่อง ฉันก็พบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านของตัวเอง อาจจะเป็นแค่หมาป่าหรือหมาจรจัด แต่ฉันสาบานได้เลยว่า ดวงตาสีแดงคู่นั้น มันไม่เหมือนดวงตาของสัตว์ธรรมดาเลยสักนิด